อีกหนึ่งคู่ คู่นี้เนี่ย อิจฉาซะเหลือเกิน อิจฉาที่สุดเลยนะฮะหวานกันขนาดนี้เลยเหรอเอาจริงสิเอาดีๆหวานกันใช่ไหมหวานกันสุดๆเลยค่ะนี่คือคู่ของน้องมิวศุภศิษฏ์กับน้องตุลนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าคู่นี้ถามว่าหวานกันไหมหวานกันมากมากพญามดเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะล่าสุด เขา happy birthday แบบหวานเจี๊ยบ ปกติเนี่ยการ happy birthday ส่วนใหญ่เขาจะ happy birthday กันคนแรกของของวันเกิดถูกไหมคุณผู้ชม สมมุติว่าถ้าเราเกิดเนี่ยประมาณเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเนี่ยคนก็จะมา happy birthday นะฮะแต่คู่นี้ค่ะคุณผู้ชมขาเขาบอกว่าเป็นการ birthday หลังสุดแล้วกัน จะได้เป็นภาพจำจะได้ประทับใจนะคะขอเป็นคนสุดท้ายละกันค่ะในการ happy birthday วันเกิดนะคะก็คือน้องมิวศุภศิษฏ์เนี่ยเขาอวยพรน้องตุลย์ภากรเนี่ยแหละค่ะพร้อมกับอุ๊ยน้องหมูเด้งนี่ไงเป็นเค้กหมูเด้งค่ะหมูเด้งรันทุกวงการนะคุณผู้ชมและเค้กที่น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการเฉลิมฉลองอายุอะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญหรอกเนาะเป็นการคล้ายวันเกิดนะคะคุณผู้ชมขาของหนุ่มน่ารักน่ารักของเรานี่แหละค่ะแล้วก็ข้อความอวยพรมาดูก่อนว่าเขาอวยพรว่าไงคุณผู้ชม บี ดี ย่อมาจาก Birthday Boy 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 บี โอ ไอ นะ Boy สุขสันต์วันเกิดคู่หูของผมโอ้ยคู่หูของผมในทุกๆการผจญภัยออกไปสำรวจโลกและสร้างความทรงจำด้วยกันต่อไปไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามขอเตือนความจำสั้นๆว่า ฟังดีๆนะคุณผู้ชมผมรักคุณมากกว่าที่จะหาคำตอบมาบรรยายได้โอ้โห หวานเจี๊ยบนะฮะถือว่าหวานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูเนี่ยเติมเน็ตมาดูคนเขารักกันหนูเติมเน็ตมาอิจฉาเขาอะไม่ต้องอิจฉาค่ะภาวนาละกันถ้าวันหนึ่งเนี่ยคู่ของเรามาเนี่ยนะคะเราก็จะทำให้หวานแบบนี้เลยอ่ะวิวหวานแบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยที่เขาบอกว่าหมูเด้งนะฮะเค้กหมูเด้งถือว่าเป็นเค้กก้อนแรกๆที่เล็กซี่เคยเห็นเลยนะอ่ะใครเคยเห็นยังกับเค้กหมูเด้งคือหมูเด้งเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องไปชมที่สวนสัตว์ถูกไหมแล้วก็ต่อแถวกันเป็นหมื่นๆคนเมื่อวันวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยคนต่อแถวเป็นหมื่นคนเลยนะคุณผู้ชมกว่าจะได้เข้าไปดูน้องหมูเด้งและก็หมูเด้งก็ไม่ทำให้ผิดหวังเด้งจริงๆนะคุณผู้ชมและเค้กก้อนนี้เค้กปอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นเค้กที่สื่อสารความรักของทั้งคู่ได้เป็นอย่างดีน้องหมูเด้งเป็นการการันตีความน่ารักความมุ้งมิ้งนะฮะเอ่อนี่แหละเขาเรียกว่าความ เขาเรียกว่าความสดใสของทั้งคู่เนี่ยมันทำให้เราหลายๆคนเนี่ยรู้สึกในทันทีว่านี่แหละคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆแต่ในมุมที่เขา birthday มีความสุขกันอยู่ค่ะบางคนก็ยังมีการไปคอมเมนต์นะบอกว่าโอ๊ยเวอร์เกินไปหรือเปล่าหวานเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่านะฮะนี่พวกนี้คือพวกที่อิจฉาใช่ไหมขีดเส้นใต้คำว่าพวกที่อิจฉาหรือพวกที่ไม่อยากให้คนมีความสุขหรือหวงคะอันนี้ต้องบอกกันดีๆก่อนนะฮะเพราะบางคอมเมนต์บอกว่าไม่อยากให้หวานกันเกินไปเลยนะคะอ้าวทำไมอะทำไมเขาหวานกันเกินไปไม่ได้อะคะเนี่ยคือบางคอมเมนต์เนี่ยก็จะคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้อยากให้ตุลมีคนใหม่อยากให้มิวมีคนใหม่อะไรกันคะงงมากเนี่ยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยคู่นี้ติดกันเป็นปาท่องโก๋อ่านี้คอมเมนต์น่ารักหน่อยติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยโอ้ยหวานเวอร์มากๆคุณน้าน่ารักจังเลยอ่ะอันนี้ดีนะฮะบางคอมเมนต์บอกว่าหวานเกินไปหวานเกินไปอ้าวหวานอ่ะเกินไปอีกนะฮะเอาเป็นว่าเขาจะหวานอะไรมันก็เรื่องของเขานะคะเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังศึกษาดูใจกันอยู่เพราะอย่างน้องมิวกับน้องตุลเนี่ยเขาก็ออกมาบอกกับสื่อนะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็เป็นข่าวไปเรียบร้อยแล้วว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะฮะคู่นี้ก็คือคู่จิ้นอ๋อไม่ใช่คู่จิ้นสิจะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่กำลังศึกษาคู่จริงนะหรือว่าคู่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่อ่ะก็คล้ายๆกันนะเป็นคู่ที่น่ารักมากๆอีกหนึ่งคู่ค่ะน้องมิวกับน้องตุลนะคุณผู้ชมคะเราจะเห็นภาพความประทับใจหลากหลายครั้งหลากหลายทริปที่ทั้งคู่เนี่ยไปด้วยกันและทั้งคู่เนี่ยนะคุณผู้ชมคะก็ เก็บภาพความประทับใจให้เราได้เห็นอยู่บ่อยครั้งและในทุกๆครั้งค่ะก็หลายๆคนก็ชื่นชมบอกว่าอยากจะไปเที่ยวบ้างอยากจะไปโดดน้ำอยากจะไปทะเลอยากจะไปลุยเหมือนมิวกับตุลบ้างนะฮะอ่ะถ้าใครอยากจะตามไปในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่มิวกับตุลเขาสวีทกันก็สามารถไปได้นะฮะก็ไปดูแล้วกันว่าเขาไปในสถานที่ไหนบ้างในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะฮะแต่ที่แน่ๆขอ Happy Birthday นะคะขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะเป็นความรักเป็นความหวานเป็นวันเกิดที่สดใสเป็นวันเกิดที่มีความสุขนะฮะเอาเป็นว่าอยากจะเห็นความรักของมิวกับตุลแบบนี้ตลอดไปนะคะก็เล็กซี่ถึงนำภาพน่ารักน่ารักมาฝากทุกๆคนนั่นเองค่ะ